สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามข่าวสารที่รวบรวมมามาฝากกันวันนี้นะครับมีอาการบาดเจ็บของมาร์ตินเบรธเวทก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของทีมครับเพราะว่าจะทำให้แนวรุกที่มีให้เลือกใช้งานในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันอังคารนี้เนี่ยก็ลดน้อยลงไปนะครับอาจจะเป็นโอกาสของฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วก็ลุคเดยองที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันความพร้อมเป็นยังไงบ้างการจัดทัพคาดการเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเบรดเวทนะฟาติก็ยังไม่พร้อมเนี่ยบาร์ซ่าจะจัดแผนแบบไหนจะส่งใครลงเล่นนะครับมีบทสัมภาษณ์ของโจน ลาปอต้าครับที่พูดตอบกลับทางฝั่งคาเบียเตบาสประธานลาลิก้าเมื่อวานนี้ลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของเตบาสกันก่อนนะที่กล่าวหาบอกว่าลาปอต้าเนี่ยยังไม่พยายามทำทุกวิถีทางในการรั้งตัวเมสซี่เอาไว้ปฏิเสธข้อเสนอ ซี วี ซี ทำให้ทีมเนี่ยเสียเมสซี่ไปลาปอต้าบอกว่าคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองแล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะเลือกเชื่อทางฝั่งไหนมีความสัมพันธ์ครับเชื่อมโยงกับนักเตะที่ในตำแหน่งกองกลางนะถูกจับมาโยงกับบาร์ซ่าบอกว่าให้ความสนใจอยากจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมนะครับมียูริเตรมันนะกับฟองเกซิเย่อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์บนหน้าจอครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักกู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าแอปดูฟุตบอลทางเลือกดูบอลสดเช็คผลบอลทุกคู่ทุกลีกผ่านแอปดูฟุตบอลเฉพาะระบบ Android นะครับใครที่ใช้ iOS หรือว่าใช้ iPhone เนี่ยก็อดใจรออีกหน่อยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยโหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แว่นกรองแสง Ophtus ตัวนี้ครับแว่นที่ได้รับการยอมรับจากบรรดาเกมเมอร์ทั่วโลกเลยนะครับช่วยในการถนอมสายตาลดแสงที่ได้รับจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรศัพท์มือถือและหน้าจอโทรทัศน์ครับอุปกรณ์ในการใช้ผลิตนะครับวัสดุแข็งแรงคงทนเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ ในเครื่องบินหรือว่าเครื่องมือทางการแพทย์ใครสนใจเข้าไปที่แฟนเพจของ Ophtus ครับแล้วก็แจ้งโค้ดลามาเซียคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษหนึ่งร้อยบาทก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเรื่องแรกครับที่เราจะไปดูกันวันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโจนลาปอต้ากันหน่อยเมื่อวานเตบาสพูดเอาไว้แล้วครับว่าทางฝั่งลาปอต้าเนี่ยนะ โดนทางเรอัลมาดริดชักจูงปฏิเสธการเข้าร่วม ซี วี ซี ก็เลยท้ายที่สุดเนี่ยเสียเมสซี่ไม่สามารถต่อสัญญาได้ลาปอต้าก็ไม่ยอมแพ้ครับวันนี้ก็ออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้ด้วยนะโดยลาปอต้าพูดค่อนข้างแรง นะครับเขาบอกว่าการที่เตบาสบอกว่าเมสซี่ไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอว่าตัวเองนั่นแหละคือต้นเหตุหลักๆที่ทำให้เมสซี่ไม่ได้อยู่กับทีมต่อเพราะความกระตือรือร้นอยากจะเป็นใหญ่มากจนเกินไปของตัวเตบาสนะและด้วยกฎ Financial Fair Play เกี่ยวกับเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยที่มันเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเข้มงวดกว่าลีกอื่นๆในขณะที่ ลีกที่เหลือเนี่ยในยุโรปเขามีความยืดหยุ่นช่วยเหลือสโมสรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลองสังเกตดูว่าทีมในยุโรปส่วนใหญ่เขาก็สามารถรักษาผู้เล่นตัวหลักของเขาเอาไว้ได้แต่ทำไมลาลิก้าถึงเจอปัญหาหนัก เตบาสต้องการที่จะยกตัวเองเป็นใหญ่และได้รับความเคารพนับถือเทียบเท่ากับสมเด็จพระสันตะปาปา สิ่งที่บาร์ซ่าจะไม่ยอมทำคือการปล่อยให้เตบาสเข้ามาครอบครองสิทธิ์ของสโมสรและเราจะไม่ทำตามโครงการที่มาจากแนวคิดส่วนตัวของเตบาสที่ต้องการใช้ผลประโยชน์ของสโมสรเพื่อหารายได้การจำนองสิทธิ์ ของสโมสรเป็นระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีแทนที่จะมองหาข้อตกลงมองหาความเข้าใจเตบาสมักจะแสวงหาแต่ความขัดแย้งต้องการที่จะเผชิญหน้ากับทุกคนเขาเนี่ยมีความหมกมุ่นอยู่กับการที่อยากจะหาวิธีทำร้ายบาร์ซ่าจะทำยังไงถึงจะทำให้บาร์ซ่าได้รับความเสียหายมากที่สุด แฟนๆบาร์ซ่ารู้ดีอยู่แล้วถึงนิสัยของเตบาสสำหรับผมเนี่ยคำพูดต่างๆที่ออกมาจากปากของเขาไม่เหมาะกับเขาการที่เขาเนี่ยจะได้เป็นประธานของลีกเลยแม้แต่นิดเดียวคือตอนนี้สถานะ ของลาปอต้า กับเตบาสเรียกได้ว่าแตกหักกันอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับคือลาปอต้าก็ยังคงย้ำถึงการความยืดหยุ่นบอกว่าถ้า ลาลิก้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นเหมือนกับลีกอื่นๆอย่างในฝรั่งเศสอย่างในอังกฤษนะที่เขาไม่ได้เอาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อย limit salary เนี่ยเข้ามาเป็นเกณฑ์และเปลี่ยนไปในทุกๆปีเนี่ยก็ไม่จะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว นะครับต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองอะแล้วแต่แฟนบอลว่าจะเลือกเชื่อทางฝั่งไหนโดยส่วนตัวเนี่ย ผมพูดเอาไว้ตลอดว่าผมยังไม่ปักใจเชื่อไม่ว่าจะฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งเลยก็ตามจนกว่าที่ความจริงทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏออกมาเพราะว่าผมเจ็บมาเยอะและที่เลือกเชื่อใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ผมขอไม่ไม่เชื่อใครเลยดีกว่านะจนกว่าจะได้รู้ความจริงแต่พอพูดถึงเรื่องของความจริงนะครับวันนี้มี เคสเปรียบเทียบ นะ คนที่ออกมาพูดเนี่ยว่าความจริงที่บาร์ซ่าไม่สามารถต่อสัญญากับเมสซี่ได้ มันเป็นเรื่องอะไร คนนี้มีชื่อว่าโจเซฟ คาเรราสนี่ครับคนที่ถ่ายรูปคู่กับเมสซี่นะคนนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง เขาออกมาเปรียบเทียบการที่บาร์ซ่าเสียเมสซี่ไปเนี่ย เหมือนกับในกรณีของจอห์น เอฟ เคนเนดีครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะไม่ต้องดราม่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะของโจเซฟ กาเบรลัสที่เขาออกมาพูดว่าเราจะไม่มีทางรู้ความจริง เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่ว่าระยะเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานกว่าห้าสิบปีแล้วก็ตาม กาเบรลัสให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตครับเขาบอกว่ากรณีของเมสซี่เนี่ยก็เหมือนกับการเสียชีวิตของจอห์น เอฟ เคนเนดีเราจะไม่มีวันรู้ความจริงพูดตามตรงเราในฐานะแฟนบอลบาร์ซ่า ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยต้องจากไปอย่างไรเนื่องจากปัญหาด้านการบริหารเมื่อเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากอยู่กับสโมสรอย่างไม่ต้องสงสัยเลย มีบางอย่าง เกิดขึ้นบางทีสักวันหนึ่งเนี่ย นะเราอาจจะได้รู้ เช่นเดียวกับการลอบสังหารของเคนเนดีที่แม้เวลาจะผ่านมาแล้วห้าสิบปีเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยว่าตื้นลึกหนาบางเนี่ยมันคืออะไรมันอาจจะต้องใช้เวลานานแต่ สักวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะรู้แต่ก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับคือเปรียบเทียบได้เห็นภาพนะ เนี่ยมันไม่มีทางรู้ครับตัวเมสซี่ก็ไม่พูดโจนลาปอต้าก็ยืนในมุมของตัวเองทางเตบัสก็พูดแต่ในสิ่งที่ตัวเองคิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับต้องรอเวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับจนถึงตอนนี้เมสซี่อำลาทีมไปแล้วตั้งตั้งกี่วันน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าทิศทางที่แท้จริงแล้วเนี่ยใครโกหกกันแน่ นะก็ต้องติดตามดูกันต่อนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ที่เอามาฝากนะทีนี้มาที่เรื่องของตลาดซื้อขายครับอย่างที่เกริ่นนำเอาไว้คนที่บาร์ซ่านะ ตกเป็นเป้าหมายด้วยเนี่ยตามรายงานของสื่อครับมีหลายเจ้านะอย่างเช่น Mundo Deportivo หรือแม้กระทั่งทาง อี เอส พี เอ็น รายงานครับบอกว่ายูริเตเลมันส์ มิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ครับในวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นหนึ่งในกองกลางที่บาร์ซ่าเนี่ยติดตามฟอร์มมาอย่างใกล้ชิดสักระยะหนึ่งแล้ว เนื่องจากบาร์ซ่าชื่นชอบนะลักษณะทางกายภาพและเทคนิคของเขา บวกกับปัจจุบันที่อายุเนี่ย ยี่สิบสี่ ปียังสามารถใช้งานได้ยาวๆและพัฒนาต่อได้ บาร์ซ่ารู้สึกว่าเตลิมันส์จะแสดงนะคุณภาพที่แท้จริงในกองกลาง มีความดุดันเมื่อจำเป็น เป็นคนที่ครองบอลได้ดี จ่ายบอลแม่น และที่สำคัญคือมีทักษะในการยิงจากแถวสอง ยิงไกลได้ นะครับ แต่ เรื่องนี้เนี่ยนะสื่อก็บอกว่าบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องไปแย่งกับหลายทีมครับ เพราะว่านอกเหนือ จาก ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ยังมีเรอัลมาดริดที่ก็ให้ความสนใจเตเลมันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะ อีกหนึ่งจุดครับที่สื่อบอกว่าต้องรอต้องรอดูสถานการณ์ เพราะว่าเตเลมันเนี่ยสัญญาของเขาครับเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสาม ข่าวว่าจะต่อสัญญากับเลสเตอร์เนี่ยมีมานานหลายเดือนแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปสักทีหนึ่ง สื่อเขาคาดการณ์ว่า นั่นหมายความว่าช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ตีลิมันส์จะเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับเลสเตอร์ และถ้าสโมสรไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญาแล้ว พวกเขาก็อาจจะพิจารณาปล่อยตัวเตเลมันส์ออกจากทีม ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับ สื่อบอกว่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร นะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวเลขที่สูงแต่การซื้อขายกับเลสเตอร์เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับ พวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเคี่ยว เรื่องของการตั้งค่าตัวนักเตะอยู่พอสมควร นะ นี่ก็คือหนึ่งในเป้าหมายนะ เขาบอกว่าบาร์ซ่าตามดูฟอร์มมาอย่างใกล้ชิดระยะเวลาหนึ่งแล้ว ส่วนอีกคนนึงครับคือฟรองค์เคซิเย่ครับมิดฟิลด์จากเอซีมิลาน ในกรณีของเตเลมันส์ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าเคซิเย่เนี่ย มีโอกาสเซ็นฟรีเลยครับ เพราะว่าสัญญาของเขากำลังจะหมดในปี สองพันยี่สิบสอง และมุนโดเดปอร์ติโบโดยผู้สื่อข่าวนะเฟร์นันโดโปโลครับ คนนี้ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือ เขาบอกว่าเคซิเย่เนี่ยตกเป็นหนึ่งในเป้าของบาร์ซ่า ถ้าเกิดสามารถเซ็นฟรีได้บาร์ซ่าจะจัดการดึงมาร่วมทีมแน่นอนครับ ก็การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับมิลานไม่มีความคืบหน้าเช่นกัน เหมือนกับตัวนักเตะเนี่ยเขาต้องการที่จะขอเพิ่มค่าเหนื่อย แต่ทางมิลานเนี่ยไม่สามารถเพิ่มให้ได้ณจุดนี้ แต่ว่าการขอเพิ่มค่าเหนื่อยของเคซิเย่ก็ไม่ได้โอเวอร์นะครับ ถ้าเทียบกับนักเตะภายในทีมบาร์ซ่าผมจำตัวเลขแน่ชัดไม่ได้ แต่สื่อเนี่ย นะเคยอ่านผ่านตามาว่าเคซิเย่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ ต่อสัปดาห์ ก็มันไม่ได้เยอะจนเกินไป แล้วตอนนี้เพดานค่าเหนื่อยของบาร์ซ่าก็ ดีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่มีการปล่อยนักเตะออกไปหลายคนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะเคซิเย่เนี่ย สื่อบอกว่าตอบโจทย์ ลักษณะ คุณสมบัติมิดฟิลด์ที่บาร์ซ่าต้องการนะครับ เป็นสายพละกำลังนะมีทักษะสูง แล้วก็มีเซนส์ในเรื่องของการทำประตู จะสังเกตว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เคซิเย่พัฒนาฝีเท้าตัวเองกับ เอ ซี มิลานขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นมากๆ ถือว่าเป็นตัวเซ็นฟรีที่โหยน่าเอามากๆนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดเซ็นฟรีได้เนี่ยผมจะสนับสนุนสโมสรเลย บอกว่าเอามาเถอะเคซิเย่เพราะว่าเขาเล่นได้หลากหลายครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ big box to box ก็ได้ หรือเล่นเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกก็ได้ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำก็ได้ นะครับ และ เอ่อเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเคซิเย่เนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ ปัจจุบันนี้เนี่ยคือเขาหายแล้วสภาพร่างกายเขาค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็เป็นตัวหลักของมิลานเลย แต่เราก็ยังไม่รู้ครับว่ามิลานเนี่ยจะยอมเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหรือเปล่า นะครับถ้าเซ็นฟรีเอา นะ ผมว่าเขาเก่งนะ เอานะถ้าเซ็นฟรีอ่ะ นะสองคนนี้นะครับที่บาร์ซ่าก็เล่ๆอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะ ก็ส่วนคนที่ถามว่าแล้วกองหลังไม่เอาเหรอครับมันแค่ยังไม่มีข่าวใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมีข่าวเมื่อไหร่ผมจะรีบเอามานำเสนอให้เลย นะ กาตาลุญญาเรดิโอครับในเช้าวันนี้นะโดยโอริโอโดมิเนชครับก็เป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือได้คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อในดีลของดานิโอโมอันนี้นำเสนอไปแล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะพยายามนะเซ็นเข้ามาร่วมทีมให้ได้ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ดานิโอโมครับบาร์ซ่าจะเซ็นแนวรุกคนอื่น นะหนึ่งคน เนี่ยครับอันนี้ผมกด translate แปลมาเป็นภาษาไทย นะโอโมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ถ้าโอโมไม่มาผู้เล่นคนอื่นก็จะมา นั่นเท่ากับว่าบาร์ซ่าจะซื้อแนวรุกแน่ๆแม้ว่าจะไม่ได้โอโมก็ตามแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อของใครออกมานะครับก็ยังเดาไม่ได้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจใครนะส่วนงบประมาณในการซื้อเนี่ยก็สื่อบอกว่าบาร์ซ่ามีเงินที่จะใช้ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรสาเหตุหนึ่งที่ต้องซื้อครับเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของสโมสรนักเตะในทีมครับล่าสุดมาร์ตินเบรธเวทครับบาดเจ็บนะที่สะบ้าหัวเข่าในเกมกับเคดาเฟ่ที่เขาลงไปกุมหัวเข่าแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามสื่อบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เจ็บหนักขนาดไหนถ้าเกิดว่าเจ็บหนักจริงๆเนี่ยบริเวณสะบ้าหัวเข่ามีโอกาสที่จะพักอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือนครับ สามถึงสี่ เดือนนี่คืออาการหนักสุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบากว่านั้นเนี่ยก็อาจจะประมาณเดือนเดียวหรือว่าประมาณสักเอ่อหกสัปดาห์นะเดือนครึ่งสองเดือนประมาณนี้แต่ถ้าหนักเลยเนี่ย สามถึงสี่ เดือนจะลงสนามไม่ได้ครับก็ถือว่าส่งผลกระทบกับกับบาร์ซ่าโดยตรงเพราะว่าโอเคเบรดเวทอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเปรี้ยงปร้างขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมีเขาอยู่ในสนามเนี่ยก็ถือว่ามีคนที่มีความเร็วมี speed นะพอที่จะ เหมือนกับดึงความสนใจผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามได้บ้างนะทำให้ตอนนี้เนี่ย แนวรุกของบาร์ซ่ามีให้เลือกใช้งานในเกมที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย นะครับก็แนวรุกเหลือแค่ เดอปายแน่ๆและหนึ่งคน นะ เอ่อลุคเดยองอันนี้สภาพร่างกายสมบูรณ์ฟิลิเป้คูตินโยและอีกคนหนึ่งคือยูซุฟเดเมียครับฟาติเดมเบเล่กุนอาเกโรยังไม่พร้อม หลายคนเนี่ยตอนที่เซ็นสัญญากับลุคเดยอง นะเคยแสดงความคิดเห็นโอ้โหเอามาทำไมกองหน้านะแทบจะขี่คอกันอยู่และภายในทีมเนี่ยปรากฏตอนนี้ครับปัจจุบันเนี่ยเหลือให้ใช้แค่สามคนเท่านั้นนะนี่ยังไม่เพียงพอเลย นะไม่แปลกครับที่บาร์ซ่าเนี่ยจะทำการเซ็นสัญญาเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อทดแทนในตำแหน่งที่มันขาดหายไปเพราะเราลองคิดนะครับว่าถ้าเกิด เบรดเวทเอาแบบเจ็บหนักสุดเนี่ยพักสี่เดือนกว่าเขาจะกลับมาได้อะคือประมาณเดือนกุมภาพันธ์เลยนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ อีกหนึ่งเรื่องคือการบาดเจ็บของเบรดเวทเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเจ็บหนัก สามถึงสี่ เดือนมันจะไปเข้ากับเงื่อนไขที่บาร์ซ่าสามารถลงทะเบียนนักเตะเพิ่มเติมได้แบบกรณีฉุกเฉินเหมือนกับตอนนั้นน่ะที่เอ่อเราไปเซ็นสัญญากับ กับเบรดเวทนี่แหละนะครับไปเซ็นเบรดเวทมาแล้วก็ลงทะเบียนในโควต้าผู้เล่นบาดเจ็บที่เดมเบเล่เนี่ยได้รับการผ่าตัดแล้วก็เจ็บหนักพักหกเดือนไปตอนนั้นบาร์ซ่าก็ใช้โควต้านี้ครับไปฉีกสัญญาเบรดเวทมาร่วมทีมนะอาจจะเข้าอีหลอบเดียวกันซึ่งบาร์ซ่ากำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่ที่จะลงทะเบียนกับอเล็กซ์โกยาโดครับแทนที่สล็อตของมาร์ตินเบรดเวทเพราะว่ากว่าเบรดเวทจะกลับมาได้เนี่ยมันจะผ่านช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมไปแล้วแต่ว่าในระยะเวลาสามเดือนถัดจากนี้ครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาและธันวาคมกว่าเบรดเวทจะกลับมานะเขาลงเล่นไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดลงทะเบียนกับโกยาโดได้อย่างน้อยคุณมีตัวเลือกในแนวรุกเข้ามาในตำแหน่งปีกขวาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับโกยาโดก็ยังคงไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะจนถึงปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะแต่ว่าสื่อบอกว่าเอ่อเหมือนกับส่งเอกสารช้านะเพราะว่าเพิ่งเคลียร์เรื่องของอนาคตได้ว่านักเตะจะย้ายหรือจะอยู่ต่อสุดท้ายไม่ได้ย้ายอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแล้วกว่าจะส่งติดต่อไปยังทางลาลิก้าเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างช้าเกินไปแล้วนะครับก็เลยอาจจะใช้โควต้าที่เบรดเวดบาดเจ็บเนี่ยในการลงทะเบียนกับโกยาโดแทน นะทีนี้ หลังจากเบรดเวดไม่อยู่ฟาติก็ยังไม่พร้อมนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคนที่ถามว่าคูตี้จะได้สตาร์ทในเกมกับบาเยิร์นหรือเปล่าจะได้ลงสนามไหมจนถึงณนาทีนี้นะครับดูจากขุมกำลังแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องส่งคูตี้ลงครับและแนวรุกของบาร์ซ่า ถ้าเกิดใช้ สี่ สาม สาม นะถ้าเกิดไม่มีการปรับแผนเพราะว่าผมได้ยินมาว่าคูมันเนี่ยอาจจะใช้ สาม ห้า สอง เป็นกองหน้าคู่เดอปายกับลุคเดยอง ถ้าเกิดว่า ใช้ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะ แนวรุกก็อาจจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับต้องโยกเอาเดอปายเนี่ยไปเล่นเป็นปีกขวาและส่งคูตินโญ่เล่นเป็นปีกซ้ายส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นลุคเดยองนะครับมิดฟิลด์ก็ตามนี้แนวรับก็ตามนี้ผู้รักษาประตูก็เป็นแทเซเกนนะคือถามว่าเดอปายเล่นเป็นปีกขวาได้หรือเปล่า ในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่งนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยเล่นนะครับเดอปายก็เคยถูกจับโยกไปยืนเป็นปีกขวามาบ้างแล้วทั้งในทีมชาติเนเธอร์แลนด์กับตอนอยู่โอลิมปิกลียงก็เคยโดนโยกไปเล่นแต่ไม่บ่อยครับนานๆทีถ้าเกิดว่าโยกไปเล่นทางฝั่งขวาเนี่ยวิธีการเล่นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างที่คูมันเคยบอกครับแล้วส่งลุคเดยองเป็นเป็นกองหน้าอาจจะต้องอาศัย นะเทคนิคการเปิดบอลที่ค่อนข้างแม่นยำของเดอปายเพื่อที่จะเล่นลูกเปิดคอสเข้ามาจากริมเส้นในขณะที่ลูกตัดเข้ามายิงเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งจากฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับในความถนัดของเขาเนี่ยจับไปยืนเป็นปีกซ้ายมันตัดเข้ามาแล้วเลี้ยงเลี้ยงลากเข้ามายิงตรงกลางได้ อาจจะออกมาเป็นหน้านี้ถามว่าไหวไหม ตอบยากครับเพราะคูตี้เพิ่งหายกลับมาแล้วต้องลงเล่นในเกมนัดสำคัญเดอปาย ไม่มีไม่ไม่ห่วงอยู่แล้วผมว่าเขายังเขาก็ยังได้ปกตินะยังคงเล่นได้ดีเหมือนเดิมนั่นแหละนะคูตี้คูตี้เพิ่งหายกลับมาลุคเดยองยังไม่ได้ปรับตัวเข้ากับจังหวะของบาร์ซ่าเลยอาจจะต้อง ใช้เวลาหน่อยนะซึ่งมันก็แน่นอนมันมันเสี่ยงครับเพราะว่าทีมที่เราเจอคู่แข่งเนี่ยมันเป็นบาเยิร์นมิวนิกถ้ามันเป็นทีมแบบเล็กหน่อยทีมรองกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้น นะครับก็ก็ต้องมาดูรอดูแล้วกันว่าว่าเซตนี้จะไหวหรือเปล่าหรือว่า จะใช้เป็นหน้าคู่อย่างที่ผมบอก นะเอาเอาคูตี้เนี่ยลงมายืนเป็น playmaker แล้วหน้าคู่เนี่ยใช้เป็นลุคเดยองกับเดอปายก็ได้ จะยืนแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องเล่นแบบระบบปีกนะครับแล้วใช้ฟูลแบ็กในการเติมเกมสองฝั่งเดี๋ยวเรื่องนี้ นะเราค่อยมาไลฟ์คุยกัน นะวิธีการจัดทัพเกมเจอกับบาเยิร์นว่าจะเอายังไงดี นะอาจจะเป็นในช่วงค่ำวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะอ่ะ จากนั้นมาดูเรื่องของเปรดี้กันหน่อยครับ เอ่อมีหลายหลายคนถามว่าเปรดี้เนี่ยได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นการยืนยันจากสื่อหลายสำนักนะครับมีทั้งลิเวอร์พูลเอ็กโคนะสื่อท้องถิ่น ก็ยืนยันว่าเปรดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาแน่ๆนะครับเพราะว่าค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้กับเปรดี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆครับเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยเผลอๆบาร์ซ่าก็ไม่ขายด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยมูลค่า potential ต่างๆของตัวนักเตะเนี่ยปัจจุบันนี้บาร์ซ่านะเก็บเปรดี้เอาไว้เหมือนกับไข่ในหินเลยครับเขาบอกว่าเปรดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหกครับ หนึ่งในหกเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะไม่ใช่แค่คนเดียวคือลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนักเตะแล้วเพราะว่าผู้เล่นตัวหลักของพวกเขาเนี่ยอายุเกินสามสิบนะเกือบจะหมดแล้วครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันสามสิบเอ็ดฟิมิโน่ยี่สิบเก้าโมซาร่ายี่สิบเก้ามาเน่ยี่สิบแปดมิลเนอร์สามสิบห้าตีโก้สามสิบมาติปสามสิบฟันไดสามสิบเนี่ยครับอายุเขาแตะเลขสามกันเกือบหมดแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมองเผื่ออนาคตด้วยนะมีอยู่หกคนครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งอยู่มิเกลเมอริโนจูดเบลลิงแฮมคาร์ลอสโซเล ฮาวิบาร์นส์เปรดี้แล้วก็คาริมอาเดยามีครับแต่ในมุมมองของบาร์ซ่าเนี่ยไม่มีความคิดที่จะปล่อยนักเตะออกไปแน่นอน รวมไปถึงตัวนักเตะเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่จะอยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อเมื่อวานนี้ครับวันเกิดของพี่ชายเปรดี้ก็ลงรูปภาพนี้นะเป็นรูปตัวเขา กับพี่ของเขาในตอนเด็กนะใส่เสื้อของบาร์ซ่า ส่วนลายเซ็นที่เห็นบนบนบนเสื้อ นะครับ หลายคนถามพี่ครับลายเซ็นใครครับอ่านะเป็นลายเซ็นของโจนลาปอต้าครับ ในตอนเด็กนะที่เปรดี้เนี่ยมามาร่วมงานของสโมสร แล้วลาปอต้าเนี่ยก็เซ็นลายเซ็นนี้อ่ะลองสังเกตดูนะครับเป็นกลมๆนะแล้วเดี๋ยวดูภาพนี้ครับภาพที่ลาปอต้าเซ็นให้ นี่ครับเป็นเสื้อตัวเดียวกัน นะเซ็นให้กับทั้งเปรดี้แล้วก็พี่ชายของเขา แต่ว่าเหมือนกับไอ้แถบข้างล่างเนี่ยมันน่าจะหายมันน่าจะจางไปแล้วนะน่าจะเอาไปซักแหละเป็นปากกาเมจิกอะแล้วพอเอาไปซักมันก็น่าจะจางไปเหลือแต่ของข้างบน นะครับเพื่อเป็นการยืนยันครับว่าเปดี้ไม่ได้มีความต้องการที่จะย้ายทีมดังนั้นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลไม่มีอะไรจะต้องวิตกกังวล นะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีครับที่เปดี้เนี่ยลงประเดิมสนามให้กับบาร์ซ่าเป็นครั้งแรกระยะเวลาผ่านไปปีเดียวครับแต่ว่าโอ้โหลงสนามเนี่ยเท่ากับสามปีของนักเตะหลายๆคนเล่นไปเจ็ดสิบห้าเกมครับคิดเป็นนาที ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นาทีนะเป็นตัวจริง ห้าสิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบห้า โอ้โหเยอะมากนะครับยิงได้สี่ประตูแอสซิสต์ไปแปดนะแล้วก็ได้ trophy มาสอง trophy สองคือกับบาร์ซ่านะก็คือ โกปาเดลเรแล้วก็ได้เหรียญเงินในโอลิมปิกกับสเปน นะครับถือว่าช่วงเวลาผ่านไปไวมากๆนี่คือปีหนึ่งแล้วนะเติบโตขึ้นเยอะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คาดการณ์ว่ามาน่าจะเล่นให้กับบาร์ซ่าเบนะปรากฏว่าไปไปมาๆเป็นตัวหลักของทีมทีมชุดใหญ่แถมเป็นตัวหลักของทีมชาติสเปนด้วยนี่น่าตกใจกว่า นะครับอ่ะปิดท้ายที่เดมเบเล่ครับในสัปดาห์หน้านะจะเริ่มพูดคุยการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับซึ่งของเดมเบเล่เนี่ยอัปเดตในเรื่องของสภาพจิตใจนะเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องการที่จะฟื้นคืนความมั่นใจให้กับตัวของเดมเบเล่ หนึ่งคือการมอบเสื้อเบอร์เจ็ดให้นะครับทำให้นักเตะรู้สึกว่าเขายังคงมีความสำคัญกับทีมแล้วก็มีการส่ง เทรนเนอร์ส่งโค้ชส่วนตัวไปดูแลการฟื้นฟูการกินอาหารการหลับการนอนคือดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการส่วนตัวทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้องการอยากจะให้เดมเบเล่เนี่ยกลับมานะ คืนฟอร์มกลับมายืนระยะของตัวเองให้ได้ นะครับก็โหกี่ปีแล้ววะสี่ปีแล้วนะยังสลัดอาการบาดเจ็บเรื้อรังไม่ได้เลยเรารู้ถึงคุณภาพของของเดมเบเล่ดีนะครับแต่แค่อาการบาดเจ็บเนี่ยมันทำให้ให้ทุกอย่างมันหยุดชะงักไปหมดนะก็ขอให้กลับมาให้ได้แล้วกันนะครับ อ่ะนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากวันนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับเจอกันสวัสดีครับ